สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์หรือว่า YLG Weekly Wrap Up นะครับ ทิศทางของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างสดใส โดยราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะปิดตลาดในแดนบวกเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน ทั้งนี้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุน และมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 7 ปีครึ่ง ซึ่งเป็นการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรายสัปดาห์ รายเดือนและรายปี โดยราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,747 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรแล้วก็ตามทองคำมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาในระดับที่ค่อนข้างสูง โดยวันศุกร์ราคาเกิดกลับมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าบริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นกรอบหรือทิศทางขาขึ้นของราคาทองคำในระยะสั้นทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมทองคำเชิงบวกลดลง และเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ถึงแม้ว่าทองคำจะได้รับแรงหนุนจากความวิตกกังวลว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกอาจจะเผชิญทิศทางขาลงมากที่สุด นับตั้งแต่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหรือว่า Great Depression เนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ความวิตกกังวลดังกล่าวก็กลับไปหนุนให้ทิศทางดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยได้รับแรงหนุนและมีทิศทางแข็งค่าขึ้น ซึ่งการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์สหรัฐยังสร้างแรงขายทำกำไรสลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ นอกจากนี้ในช่วงปลายสัปดาห์มีความคืบหน้าเกี่ยวกับยารักษาโรคไวรัสโควิด -19 รวมทั้งความหวังเกี่ยวกับการผ่อนปลนมาตรการปิดเมืองหรือล็อกดาวน์ ซึ่งสหรัฐ มีแนวโน้มที่จะกลับมาเปิดเมืองและเปิดทำการทางด้านเศรษฐกิจอีกครั้ง สถานการณ์ดังกล่าวกลับไปกระตุ้นการลงทุนในตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐให้มีทิศทางฟื้นตัวขึ้น จนสร้างแรงขายสลับกลับกดดันเข้ามายังตัวตลาดทองคำ อย่างไรแล้วก็ตามโมเมนตัมหรือทิศทางของทองคำในเชิงบวกลดลง ทางนี้หากราคาทองคำขยับหรือดิดตัวขึ้น ยังไม่พ้นแนวต้านในโซน 1,732 ถึง 1,747 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังแนะนำให้นักลงทุนทยอยแบ่งทองคำออกขาย เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แล้วรอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาจึงทำการเข้าซื้อคืน โดยกลับมาเน้นการทำกำไรระยะสั้น โดยไม่ให้สะสมทองคำเพิ่ม โดยเป็นลักษณะของการเล่นรอบจากการแกว่งตัวออกด้านข้าง อย่างไรก็ตามทั้งนี้ประเมินแนวรับแรกบริเวณ 1,663 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 25,600 บาทต่อบาททองคำ และแนวรับ สำคัญถัดไปคือบริเวณ 1,636 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 25,200 บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้แนวโน้มหรือความผันผวนของราคาทองคำอาจเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นการเข้าซื้อไม่ควรซื้อด้วยเงินหมด ที่แนวรับใดแนวรับหนึ่ง ควรเหลือเงินเอาไว้ซื้อเฉลี่ยเมื่อราคาหลุดในส่วนของแนวรับแรก ขณะที่หากราคาขยับหรือดิดตัวขึ้น ให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ทั้งนี้หากราคาเกิดผ่านแนวต้านบริเวณ 1,747 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ หรือหากคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 16,850 บาทต่อบาททองคำได้ ประเมินว่าราคายังมีโอกาสขยับและดีดตัวขึ้นต่อ โดยประเมินแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,788 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของช่วงปลายปี 2012 หากคิดเป็นเงินบาทไทยก็จะอยู่ราวๆประเมิน 27,500 บาทต่อบาททองคำ ในส่วนของการเคลื่อนไหวของตัว SET50 Index Future ในส่วนของซีรีส์ M50 S50 M20 แม้ว่าดัชนีจะมีการขยับและมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์ แต่พอกลางสัปดาห์มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาอย่างชัดเจน หลังจาก ดัชนีปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงก็มีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น ทั้งนี้โดยภาพรวมของสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าดัชนีมีลักษณะของการแกว่งตัวขึ้นลงสลับในรูปแบบของฟันปลา แต่การแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของตัวดัชนียังไม่สามารถขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ไกลมากนัก ในระยะสั้นแนะนำว่าอาจจับตาแนวต้านบริเวณ 839 จุด ซึ่งเคยเป็นระดับสูงสุดในช่วง สัปดาห์แรกของเดือนเมษายน และในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หากดัชนีวันจันทร์ขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อ แล้วไม่ผ่านในส่วนของโซนดังกล่าว แนะนำให้ทยอยขายที่ระดับดังกล่าว Stop Loss หรือตัดขาดทุน บริเวณแนวต้าน บริเวณ 850 จุด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ และประเมินแนวต้านสำคัญถัดไป บริเวณ 865 จุด ซึ่งเคยเป็นระดับสูงสุดของช่วงต้นเดือนมีนาคม อย่างไรก็ตาม หากดัชนีปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา แนะนำเข้าซื้อ โดยใช้ในส่วนของโซนแนวรับบริเวณ 704 700 ทั้งนี้ประเมินแนวรับบริเวณ 785 จุด หากดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาให้จับตาระดับดังกล่าวอย่างใกล้ชิด เพราะหากดัชนีไม่หลุดจะยังคงมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway up ต่อไป แต่หากเกิดหลุดลงมา แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกจะลดลง ซึ่งประเมินในส่วนของแนวรับถัดไปบริเวณ 755 จุด ดังนั้นในส่วนของหากดัชนีเกิดหลุดแนวรับบริเวณ 785 จุด แนะนำให้ stop loss ในส่วนของฝั่งซื้อ และเสี่ยงเปิดสถานะขายตามเพื่อลงทุนระยะสั้น หวังการปรับตัวหรือการอ่อนตัวลงมา ทั้งนี้ทิศทางหรือโมเมนตัมของดัชนีเริ่มมีการขยับขึ้นหรือมีทิศทางในเชิงบวกลดลง หากดัชนี rebound หรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อาจจะทยอยปิดสถานะ long position แล้วก็กลับมาเปิดสถานะขาย ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในสัปดาห์หน้านะครับ แนะนำให้จับตาการพิจารณาเกณฑ์ผ่อนปลนต่างๆ และมาตรการการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองในฝั่งสหรัฐ และก็ในหลายประเทศรวมทั้งในไทยด้วย ซึ่งเริ่มมีกระแสข่าวว่ามาตรการการล็อกดาวน์จะถูกผ่อนคลายมากขึ้น และภาคร้านและภาคกิจการต่างๆ จะสามารถกลับมาเปิดทำการ ซึ่งหากแนวโน้มเป็นไปตามกระแสข่าวดังกล่าว คิดว่าการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง หรือตลาดหุ้นทั่วโลกรวมทั้งตลาดหุ้นไทย อาจมีทิศทางสดใสมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะกลับมาสร้างแรงกดดันต่อราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ให้เกิดการปรับฐานและการอ่อนตัวลงได้ นอกจากนี้แนะนำให้จับตาประสิทธิภาพของยา ลิมิ ซีเวีย ซึ่งเป็นยาสามารถรักษา อาการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หากประสิทธิภาพของยาสามารถใช้ได้ผล คิดว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอาจถูกลดความน่าสนใจลง แต่หากมีกระแสข่าวกลับมาในทางตรงกันข้าม ว่ายาพอนำไปใช้กับผู้ป่วยบางประเภท หรือบางสัญชาติแล้วไม่สามารถตอบสนองได้ในทิศทางเชิงบวก อาจยังคงต้องระมัดระวังการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของทิศทางตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงด้วยเช่นกัน ซึ่งประเด็นดังกล่าวก็จะกลับมาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำและตลาดหุ้นได้เช่นกัน นอกจากนี้การที่ธนาคารกลางจีนและธนาคารกลางอินเดียมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง หลังจากทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง คาดการณ์ว่าอาจจะเห็นธนาคารกลางต่างๆ พยายามออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ซึ่งมาตรการดังกล่าวคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่ทยอยประกาศออกมา และอาจจะส่งผลต่อการลงทุนไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือตลาดหุ้นในตัว SET 50 Index Future นอกจากนี้แนะนำการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ของสหรัฐ หลังจาก 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานทะลุ 22 ล้านคน ซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อทิศทางตลาดหุ้นในต่างประเทศ และส่งผลต่อราคาทองคำและตลาดหุ้นในบ้านเราด้วยเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ขอให้นักลงทุนโชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ สวัสดีครับ